ช่วงสรรหามาเล่าวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะจะพาคุณผู้ชมนั้นนะคะมาติดตามกันกับเรื่องของแวดวงของการศึกษาช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงรอยต่อที่น้องๆป หก จะขึ้นม หนึ่ง และม สาม กำลังจะขึ้นม สี่ ซึ่งหลักสูตรที่น่าสนใจคือหลักสูตรทางวิทยาศาสตร์นะคะและที่สำคัญเลยที่นี่เป็นแหล่งผลิตนักวิทยาศาสตร์และผลิตผู้ที่มีความรู้ความสามารถเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์โดยตรงนะคะนั่นก็คือที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกค่ะซึ่งวันนี้ทางด้านของท่านดรวันชัยอยู่ตรงผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกท่านก็อยู่กับเราตรงนี้พร้อมกับน้องๆที่อยู่ทางด้านหลังนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผอค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รุ่นลูกนะคะ
สวัสดีครับ
โอ้โห รุ่นลูกทั้งนั้นเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขออนุญาตเรียนถามท่านผู้อำนวยการกันก่อนนะคะ
ครับผม
ว่าเพราะอะไรโรงเรียนของเราถึงเป็นที่ยอมรับระดับประเทศนะคะ ในแวดวงวิทยาศาสตร์แบบนี้คะ
ครับเรียนท่านพิธีกรทั้งสองท่านนะครับ ท่านผู้รับชมนะครับทางบ้านนะครับ คือโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกนั้นนะครับ เราจัดตั้งขึ้นโดยมี วัตถุประสงค์พิเศษนะครับ ในการที่จะ ผลิตลูกๆของเรานะครับ ที่จะเข้าเรียนในระดับชั้นม หนึ่ง จนถึงระดับชั้นม หก เนี่ยให้เขาได้มีความรู้ความสามารถในเรื่องของการคิดค้นนะครับ การประดิษฐ์การเป็น คิดนวัตกรรมต่างๆนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังหลักในการที่จะ พัฒนาประเทศชาติตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ปัจจุบันนะคะ โรงเรียนของเรานะคะ เปิดสอนตั้งแต่ม หนึ่ง นะคะ จนถึงม หก
ครับผม
ปริมาณนักเรียนในโรงเรียนตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของการรับนักเรียนนั้นนะครับ อยากเรียนผู้ปกครองว่าของเราเป็นโรงเรียนวัตถุประสงค์พิเศษนะครับ ในการรับนักเรียนนั้นม หนึ่ง เนี่ยเรารับจำนวน เก้าสิบหก คนนะครับ
อืมจำกัด
อืม
โดยรับ
ด้วย
ครับผมรับจำนวน เก้าสิบหก คนนะเป็นห้องมีสี่ห้องนะครับ
ค่ะ
ห้องละ ยี่สิบสี่ คนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ม สี่ ก็รับจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนนะครับ ก็ห้องละ ยี่สิบสี่ คนเหมือนกันนะครับซึ่งเราจะจำกัดตรงนี้นิดนึงเพราะว่าในการจัดการเรียนรู้เนี่ยจะได้ทั่วถึงนะครับนะจำนวน
อ๋อ
ค่ะ
เด็กจะได้ไม่มาก
อืม
แล้วก็ เด็กนักเรียนที่เรียนก็จะได้ เรียนรู้และปฏิบัติจริงนะครับ สามารถที่จะ ปฏิบัติจริงได้นะครับ ตรงนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเลือกเฟ้นคัดแบบหัวกะทิจริงๆ
ค่ะ ท่านคะอยากให้พูดถึงความพิเศษคือที่เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีความพิเศษคือเน้นในเรื่องของด้านวิทยาศาสตร์แล้วนอกเหนือจากนี้เนี่ยนักเรียนที่เรียนที่นี่ค่าใช้จ่ายค่าดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอนพิเศษยังไงคะ
<laughs> ครับครับ ครับ ครับ ครับอยากเรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับ ด้วยโรงเรียนของเราเป็นโรงเรียนที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ นะครับดังที่แล้วว่าเราสร้างลูกๆของเราให้เป็นกำลังหลักในการพัฒนาประเทศชาติ ค่าใช้จ่ายอะไรต่างเนี่ยนะครับรัฐบาลเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายดูแลทั้งหมดนะครับโดยให้ทุน
อืม
ให้ทุนการศึกษานะครับปีละ แปดหมื่นสี่พัน บาท
ค่ะ
นะครับ แปดหมื่นสี่พัน
อืม
บาท ซึ่งลูกๆที่มาอยู่กับเราเนี่ยหนึ่งในเรื่องของค่าเล่าเรียน เรื่องของอาหาร เรื่องของที่พัก เรื่องของเสื้อผ้าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ โรงเรียนก็จะมีทุนการศึกษาตัวนี้ในการดูแลลูกๆจนจบระดับชั้นม หก นะครับ
ค่ะ
ค่ะ ก็คือหิ้วกระเป๋ามาที่โรงเรียนคุณผู้ชมกลับ
ครับผม
อืม
ออกไปมีวิชาความรู้
ครับผม
แต่แบบนี้ต้องมีข้อจำกัดไหมว่าลูกๆของเราต้องรักษาเกรดเฉลี่ยให้อยู่ในระดับเท่าไหร่อย่างไรคะ
ครับ ก็คือ เอ่อในการเข้ามาเรียนนั้นนะครับเอ่อต้องมีการทำสัญญา
อื้อฮือ
ค่ะ
นะครับ <laughs> สัญญาในการ
มาทำสัญญากันก่อน
เอ่อนะครับผมในในการเรียนเพราะว่าเอ่อเราถือว่าลูกๆที่เข้ามาเรียนนั้นต้องต้องเป็นผู้ที่ที่มีการเรียนรู้และก็สามารถรักษาระดับมาตรฐานเรื่องของเกรดเฉลี่ยนะครับ
อา
ค่ะ
ก็ก็ไม่ต่ำกว่าสามนะครับไม่ต่ำกว่าสาม
อือฮึ
อืม
ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ต้องเอ่อสามารถที่จะ เอ่อยอมรับในเรื่องของอุดมการณ์และเป้าหมายของโรงเรียน
อือ
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเรามีอุดมการณ์เป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ
ฮึ ค่ะ
ในการที่จะผลิตลูกๆของเราให้การให้ในการที่จะพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ
ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่แบบจับปากกาแล้วอยากพาลูกมาสมัครแล้วเริ่มต้นสมัครวันไหน กฎกติกาเงื่อนไขเป็นยังไงเชิญค่ะผอ.
ครับท่านผู้ปกครองครับในการรับสมัครนักเรียนนั้นนะครับ เรามีกลุ่มจุฬาภรณ์ นะครับ ซึ่งกระจายแต่ละภาคต่างๆนะครับเรามี โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ที่กระจายในภาคต่างๆเนี่ยสิบสองจุฬาภรณ์ตอนนี้นะครับในการรับนั้นเรารับมี จังหวัดนะครับที่ที่เป็นเป้าหมายในการรับอย่างเช่นของจุฬาภรณ์พิษณุโลกนะครับ เราก็มีเป้าหมายในการรับของแปดจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ก็มีตากมีสุโขทัยกำแพงเพชรมีพิจิตร มีพิษณุโลกมีอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์และก็นครสวรรค์
ดูแลเหนือล่าง
นะครับดูแลดูแลในในภาคเหนือตอนล่างนะครับ
ค่ะ
นั้นลูกๆที่จะมาสมัครก็ต้องเป็น คนที่จบอยู่ใน ในแปดจังหวัดนี้นะครับ การรับสมัครนั้นนะครับในระดับชั้นม หนึ่ง เนี่ยเราเริ่มรับสมัครแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกาจนถึงสามสิบพฤศจิกานะครับโดยสมัครผ่านทางเว็บไซต์ของกลุ่มโรงเรียนนะครับกลุ่มโรงเรียนสิบสองโรงแล้วก็ ในการส่งเอกสารนั้นก็ให้ส่งมาที่โรงเรียนนะครับนะในการส่งเอกสารอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ หลักเกณฑ์มาตรฐานเบื้องต้น
ครับ
น้องจะต้องมีเกรดเฉลี่ยเท่าไหร่ที่น้องจะไปสมัครได้
ค่ะ อือฮึ
ครับท่านผู้ปกครองครับนะลูกๆเราที่จะมาสมัครเนี่ยในระดับชั้นม ม หนึ่งนะครับ <laughs> ต้องมีเกรดเฉลี่ย สาม จุด สามจุดห้าศูนย์ ขึ้นไป
สามจุด
ค่ะ
นะครับ
ห้าศูนย์ ขึ้นไป
ในระดับชั้นมสี่ นั้น สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ สามจุดศูนย์ศูนย์
ค่ะ
ซึ่งก็ก็สูงพอสมควรแต่ว่าตอนนี้ยอดสมัครก็ก็เริ่มเยอะแล้วนะครับ <laughs> สมัครก็เริ่มเยอะ
ค่ะ แล้วรับสมัคร ม.สี่ เนี่ยค่ะ รับสมัครกันวันไหนคะ เหมือน ม.หนึ่ง ไหมคะ
เอ่อม สี่ นี่เรารับสมัครไปตั้งแต่เดือน
อ๋อ
สิงหาคมไปแล้วนะครับแล้วก็มีการสอบเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับส่วนม หนึ่ง นั้นก็หมดเขตวันที่สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะครับแล้วก็จะสอบสอบวันที่แปดมกราคมสองพัน
สิ้นเดือนนี้
ห้าร้อย
หกสิบหก
หกสิบหก นะครับ การสอบนะครับผู้ปกครองครับในปีนี้เนี่ยโรงเรียนเปิดสอบแต่ละศูนย์นะครับ
ค่ะ
เปิดสอบในแต่ละจังหวัดในแปดจังหวัดที่ที่เป็นเครือข่ายของเรานะครับไม่ต้องเดินทางมาสอบที่โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์
อืม อุ๊ยดีจัง
ราชวิทยาลัยพิษณุโลกนะครับ
อืม
ค่ะ ยกตัวอย่างถ้าสมมุติว่าอยู่ที่ตากอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ไปสอบที่จุดไหนคะ
ครับ ตากเนี่ยตอนนี้โรงเรียนได้ประสานกับโรงเรียนตากพิทยาคม
ค่ะ
นะครับในการเป็นศูนย์ของการสอบเข้าม
อืม
หนึ่ง ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์พิษณุโลกครับ
ค่ะ แล้วก็ลดความแออัดด้วยนะ
ใช่
ใช่
คะแล้วก็
ครับใช่ใช่
ค่ะ
เป็นการ อ่า ดูแลน้องๆนะคะ ไม่ต้องให้เดินทางมาไกลนะคะ
ใช่ครับ
อยู่ในภูมิลำเนาของเราก็สามารถสอบได้นะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆคนไหนมีความฝันนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีฝันอยู่ในแวดวงวิทยาศาสตร์และก็คณิตศาสตร์นะคะ
ครับ
โรงเรียนแห่งนี้ตอบโจทย์ท่านแน่นอนนะคะ หมดเขตการรับสมัครสิ้นเดือนนี้นะคะ
ครับผมวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ครับ
ก็ ใช่นะคะแล้วก็ปีหน้ามกราวันที่แปดนะคะ
ค่ะ
มาสอบด้วยกัน
ครับผม
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่า ทีนี้ก็อยากจะให้เป็นน้องๆเป็นตัวแทนสักคนหนึ่งดีไหมที่จะมาเชิญชวนนะคะ
อือฮึ ได้เลย
ให้อ่าน้องๆที่มีความสามารถนะ เขาได้มายืนอยู่ในจุดเดียวกัน เชิญชวนให้น้องๆ
ขอตัวแทนหนึ่งคนยกมือค่ะ
อ่าขอตัวแทนหนึ่งคนเชิญเลยค่ะลูก
อ่าลูกสาวมาเลยชื่ออะไรคะ
มาเลยลูก
อยู่มอะไรคะ
ชื่อจีรพัฒน์ ผู้ปากาค่ะ อยู่ม หกค่ะ
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อขิมค่ะ
น้องขิมนะคะ น้องขิมตอนนี้เป็นพี่มหก เดี๋ยวให้น้องขิมเป็นตัวแทนนะคะ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ นะคะ ของโรงเรียนเชิญชวนเด็กๆ น้องๆ รุ่นใหม่ให้มาสมัคร
อืม
แล้วก็มาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราเชิญค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆท่านใดนะคะที่มีความสนใจในวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยก็สามารถเข้ามาสมัครได้ค่ะเพราะว่าโรงเรียนเราก็มีการส่งเสริมการทำวิจัยอะไรเงี้ยค่ะก็มีอาจารย์จากมหาลัยมาช่วยดูค่ะแล้วก็มีหลักสูตรที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ แล้วเราเรียนมาหกปี เราประทับใจอะไรในความเป็นจุฬาภรณ์
ก็หลักสูตรอย่างเงี้ยค่ะชอบที่แบบว่ามันมีความแบบครอบคลุมค่ะแล้วก็
อืม
เนื้อหาก็สามารถนำไปใช้ในการสอบเข้ามหาลัยได้ดีค่ะ
ค่ะ แล้วก็ให้
ค่ะ และที่สำคัญฝากอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของระบบพี่ระบบน้องครอบครัวจุฬาภรณ์ที่อบอุ่น
อือฮึ
อยากให้เชิญชวนน้องๆเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับเราหน่อยสิ
ก็ถ้าเข้ามาอยู่ในจุฬาภรณ์นะคะก็ถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถถามรุ่นพี่หรือว่าถามเพื่อนๆได้ค่ะก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ
ค่ะ อ่ะให้ท่านผอ.
ค่ะอืมขอบคุณมากค่ะ
นะคะ อ่า ทิ้งช่องทางในการติดต่อ แล้วก็มีอะไรจะเพิ่มเติมเชิญได้เลยค่ะท่าน
ครับท่านผู้ปกครองทุกท่านครับท่าน ให้ท่านมีความมั่นใจนะครับในความเป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์ นะครับซึ่งตอนนี้เรามีที่บอกว่ามี ทุกทุกภาคของประเทศไทยนะครับโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณ์นั้นเรามีอุดมการณ์เป้าหมายที่ชัดเจนในการในการที่จะผลิตลูกๆของเราเนี่ยให้เป็น นักวิทยาศาสตร์ให้เป็นนักวิจัยให้เป็นนักคิดค้นให้เป็นนักนวัตกรอะไรต่างๆนะครับซึ่งเราตอบโจทย์ตรงนี้นะครับนะ ก็ตรงนี้นั้นนะครับถ้าท่านผู้ปกครองสนใจนะครับนะเข้าไปดูเว็บไซต์ของโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยพิษณุโลกนะครับแล้วก็หรือ Facebook นะครับหรือถ้าท่าน ต้องการข้อมูลอะไรต่างๆนะครับนะสามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมเยียนโรงเรียนนะครับเข้าไปดูบริบทโรงเรียนอะไรต่างๆได้นะครับโรงเรียนยินดีต้อนรับในการที่จะให้ข้อมูลกับผู้ปกครองนะครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการนะคะขอบคุณ
ขอบคุณ
คร
ลูกๆด้วย
ค่ะ
ั
นะคะ
ขอบคุณ
บครับ
ทุกคนเลยค่ะ
เด็กๆด้วยนะคะ
ครับ
ขอบคุณคณะครูอาจารย์
ลูก
ครับสวัสดีครับ
ของโรงเรียนด้วยนะคะ ที่วันนี้มาประชาสัมพันธ์นะคะ การเปิดรับสมัครนักเรียนใหม่ของโรงเรียนนั่นเองค่ะวัน